สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ มื้อนี้ครับกะถ่ายอยู่หน้าบ้าน บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องนะครับ หน้าบ้านหน้ามองเหมือนเดิมนะครับ กะนะ มื้อนี้นะครับได้รับออเดอร์นะครับ กะแกลบดิบนะครับ แกลบดิบสามคันรถนะครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดแต่ดินปลูกนะครับ กะจัดส่งพวกนะครับ แกลบดิบ แกลบดำ วัสดุปลูกต่างๆ นะครับ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพของผมเองนะครับ ก็คือขนส่งแกลบดิบนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ว่าคันผู้ใดอยากได้นะครับ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ อยากแนะนำนะครับ นี่หนึ่งอาชีพของผมตัวนี้ก็อยากแนะนำครับพี่น้องนะครับ ประสบการณ์ชีวิตดีๆ นะครับ หลังจากที่ผมเคยทำธุรกิจค้าขายมาหลายอย่างแล้วนะครับ ก็บ่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะการลงทุนค้าขายนะครับ หนึ่งต้องใช้เงินทุนสูงนะครับ แล้วก็ต้องสต็อกสินค้านะครับ ยิ่งขายของชำแล้วนะครับ ต้องสต็อกไว้นะครับ เป็นหลักล้านนะครับ หลักล้านหรือหลักแสนนะครับ อย่างต่ำ เอามาขายพี่น้อง ขายมื้อละ 10 บาท 20 บาทนะครับ ขายเอาเงินร้อยนะครับ กว่าสิได้เห็นเงินนี่ก็ยากอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากมาอยู่บ้านพี่น้อง อยากกลับมาอยู่บ้าน บ่มีอาชีพสิเฮ็ดเด้นะครับ อันนี้แหละครับ นี่ คันมีรถอยู่นะครับ คือผมนี่ก็ขนส่งแกลบนะครับ พี่น้องนะครับ ขนส่งแกลบนะครับ สำคัญเราต้องหาลูกค้าไว้ได้นะครับ กับลูกค้าก็เป็นประเภทพวกนะครับ รับเล้าเลี้ยงไก่นะครับ หรือว่าเฮ็ดสวนผักต่างๆ นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนะครับ ทำธุรกิจตัวนี้นะครับ มันบ่มีขาดทุนครับ ที่ผมเฮ็ดนะครับ ไม่มีขาดทุนนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ เฮาทุนน่ะ ลงทุนไปนะครับ ทุนไม่นอนนะครับ ทุนไม่นอนไม่กองนะครับ ส่งปุ๊บจ่ายเงินปั๊บนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้เที่ยวละ 200 300 ก็ยังดีนะครับ คิดเบิ่งเอาครับว่าถ้าเฮาเอาเงินนะครับ ไปลงทุนนะครับ ขายของชำ ขายปุ๋ย ขายหัวอาหารอิหยังต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง อันนั้นต้องลงทุนนะครับ ซื้อของแต่เที่ยนี่ครับ หลักแสนนะครับ มาขายพี่น้องคิดเบิ่งเอา ซั่วสิได้เงินทุนคืนนะครับ เอาแต่เงินทุนคืนนี่ก็ยังยากครับ อย่าไปหวังกำไรนะครับ แล้วก็จะมีค่าน้ำมุงน้ำมันนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ที่ผมมาแล่นแกลบนะครับ ก็หักค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ ก็เหลือนะครับ 200 300 นะครับ ไม่มีขาดทุนนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ใครอยากกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง โอ้ อยากลางานออกกลับมาอยู่บ้านเด้ว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง หารถคอกจั่งซี้แหละครับ นี่ รถคอกอย่างนี้นะครับ ไม่เท่แต่หากินได้ครับเนี่ย ไม่เหมือนไอ้รถสวยๆ นะครับ เท่แต่กินไม่ได้นะครับ นี่ฝากไว้เลยนะครับ เอ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ในเด้อครับนะครับ ขอบคุณครับ